สวัสดีครับทุกคน วันนี้วันอาทิตย์ครับ เราไม่มีซ้อมไม่มีเรียนกันครับ ว่างกันทั้งวัน เราจึงชวนกันไปเดินเล่นที่สวนจตุจักรกันครับ สมัยก่อนเนี่ย สมัยผมเด็กๆ สมัยเรียนเนี่ยครับ ผมอยู่ใต้ ผมต้องเก็บเงินเพื่อขึ้นมากรุงเทพ และมาเดินสวนจตุจักรให้ได้ อย่างน้อยปีละสองครั้งครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน <laughs> แต่พอมาอยู่กรุงเทพเนี่ย โอ้โห จะหาเวลาจะหาโอกาสมาเดินให้ได้นี่ มันไม่ง่ายเลยนะครับ ทั้งๆที่อยู่ใกล้ครับทุกคน อ่ะ มากันเลยครับ เราไปเริ่มต้นกันที่โซนสัตว์เลี้ยงกันก่อนเลยครับทุกคน ลูกสาวนี่ตาเบิกบานมากนะครับ ได้เดินเที่ยวนะคะ นี่ ร้านนี้ครับผมชอบปลาตัวนี้มากครับ มันชื่อว่าปอมปาดัวครับ สมัยก่อนผมเคยเลี้ยงครับ แต่เลี้ยงไม่เคยรอดสักทีหนึ่งฮะ และนี่ครับทุกคนเรามาถึงจุดที่ปลามังกรใส่ถุงขายกันแล้วครับ <laughs> ผมชอบตู้นี้มากเลยครับทุกคน มันคือปลาฮอลันดายักษ์ครับ น้ำใสใสเขาดูแลดีมากครับทุกคน ลูกสาวถามว่าทำไมปลาบัวปลาทองต้องทำปากมอบมอบ และนี่ครับคือสุดยอดของปลาเลยครับทุกคน ปลามังกรหรืออโรวาน่าครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นพันธุ์อะไรตัวใหญ่มากครับ และอะไรที่แปลกๆเราเจอได้ที่ที่จตุจักรครับทุกคนดูครับ นี่คือปลาก้างพระร่วงฮะ เป็นตัวใสมองไม่เห็นเครื่องในเลยครับทุกคนดู โอ้ สวยจังเลยอ่ะ อยากเลี้ยงจังเลยอ่ะ ดูจ้องดูใหญ่เลย <laughs> และอาหารปลาครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวนี้แรงมากเนาะ อาหารปลานี้ไม่ใช่แค่ห่อละยี่สิบสามสิบแล้วนะ ตรงนี้คือด้านล่างของ เจ เจ Mall ครับ เขาปรับให้เป็นพื้นที่ขายปลา ขายสัตว์น้ำโดยเฉพาะครับ ตู้นี้เป็นปลาทองริวกินครับทุกคน นี่อ่างนี้เป็นปลาคาร์ฟแฟนซีครับ ตัวใหญ่ตัวใช้ได้เลยครับทุกคน ราคาถูกด้วยนะครับ เนี่ยครับ บ่อนี้ หกตัวห้าร้อยบาท หรือตัวละหนึ่งร้อยบาทครับทุกคน ดูครับ ใครซื้อไปเลี้ยงเล่นนี้ มาได้เลยนะฮะ มีเยอะมากครับทุกคน สีสันสวยงามด้วยนะครับ และนี่ครับ นี่คือปลานำเข้าครับ จากญี่ปุ่นครับ โอ้ มันต่างกันมากเลยเนาะ ดูทรงดูสีดูลาย สีแดงนี่แดงแบบแดงชัดมาก สีดำนี่ดำเป็นหมึกจีนเลยครับทุกคน คือด้วย ด้วยความชอบของเราชอบเป็นจิตใจอยู่แล้วไง แต่ยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยงกับเขาสักที โอ้โห คือเดินเนี่ย อื้อหือ อยากได้ไปหมดซะทุกอย่างเลย ดูจิ้มซะทุกตู้ จิ้มซะทุกปลาเลย <laughs> แต่ยังไม่มีโอกาสได้เลี้ยงกับเขาสักที นี่ร้านนี้อยู่คู่ เจ เจ มอ มานานมากแล้วครับ เป็นร้านลุงขายปลาทองครับทุกคนดู สมัยตอนโควิดเนี่ย ผมมาเดินเจอแกบ่อยมากเลยครับ แกก็ยังเปิดปกติครับ นี่ปลาตู้นี้ครับ ผมมองไกลๆคิดว่าเป็นปลาอะไรนะ ปลานิล <laughs> แต่ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ สำหรับใครที่อยากนี่อยากได้ปลาคาร์ฟนะฮะ เขาขายเหมาครับ เก้าตัว ห้าหมื่นสอง ว้าว ตัวใหญ่ด้วยนะทุกคนนะ เสร็จจากโซนปลาครับ เราก็มาหาอะไรที่เย็นๆ ก็คือมาแวะทานข้าวกันที่ชั้นฟู้ดคอร์ทของ เจ เจ มอ ครับ น้องลูกสาวผมก็ทานมักกะโรนีกุ้งนะฮะ ดูครับ น่ากินไหม งับ ทานเสร็จแล้วเราก็เดินต่อไปเลยครับ เข้าไปจตุจักรครับ ก่อนหน้านี้ทุกคนเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่าจตุจักรไฟไหม้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูร่องรอยครับ คือเดินเข้าไปในจุดนี้ครับ รู้สึกใจมันหดหู่มากตรงที่ เอ่อ ซากปรักหักพังเนี่ย ที่มันอยู่ข้างในมันมีกรงครับทุกคน กรงที่ขังสัตว์อยู่ ในช่วงเวลาของไฟไหม้ทุกคน และภายในกรงมันต้องมีสัตว์อยู่อย่างแน่นอนครับ เขาอยู่ในกรง สัตว์พันกว่าชีวิตเป็นพันพันชีวิตครับ โดนไฟคลอกและไหม้อยู่ตรงนั้น และถัดออกมาก็เป็นโซนปลากัด ผมคาดว่าร้านนี้น่าจะย้ายมาจากโซนที่โดนไฟไหม้ครับ นี่ฮะ สวยนะ จัดร้านสวยมาก และร้านนี้ โอ้โห ถ่ายไปขนลุกขนพองไป เชื่อไหมผมเสียวขาตลอดเวลาเลย ผมไม่ถูกโลกกับเจ้า เจ้าอะไรเลื้อยๆแบบนี้ แต่ลูกสาวผมไม่ใช่นะ เจอวิ่งเข้าใส่เลยครับ เสร็จแล้วเดินถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโซน โซนสัตว์เลี้ยงที่เป็นหมาและแมวครับ ดูครับ เดี๋ยวนี้นะ เอ่อ บรรดาผู้ค้านะครับ เขาพัฒนาไปไกลมากแล้วครับ ไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวนะครับทุกคน เปิดเป็นคาเฟ่ เปิดให้เข้าไปชมให้เข้าไปเล่น มีเก็บค่าเข้าด้วยนะครับ บางที่นะ ผมเดินผ่านนี่เข้าไปเล่นได้นะ เก็บค่าเข้าหัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับทุกคน แต่ถามว่าได้อะไรครับ ได้ความสนุกสนาน คือไม่ต้องเลี้ยงไง ไม่ต้องเลี้ยง ได้ความสนุกสนาน ได้เล่นแล้วแถมยังได้ถ่ายรูป ดูกรงนี้ครับ พิทบูครับทุกคน ดูตัวเล็กน่ารักนะ แต่ตัวใหญ่รักไม่ลงนะ นี่คือ Giant Dog เลยครับทุกคน คือใหญ่มากดูครับ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ใหญ่มากๆจริงๆครับ เสร็จจากโซนสัตว์เลี้ยงครับ เราก็มาใกล้ๆครับ ตรงระหว่างกลาง เจ เจ มอ กับจตุจักรจะมีตึกตึกใหม่ที่สร้างขึ้นมาก็คือ มิกซ์ จตุจักรครับทุกคน เราก็เดินเนี่ยครับเป็นทางเชื่อมเดินเข้าไป ดูบรรยากาศในช่วงบ่ายที่ไม่มีแดด และอากาศดีมากๆครับทุกคน น่าไปเดินมากครับ ดูโล่งมากครับทุกคน เดินโชว์ถุงเท้าหน่อยครับ ลายนี้ลูกสาวออกแบบให้ฮะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มานั่งพักผ่อนคลายชิมเครื่องดื่มกันก่อน ดูลูกสาว <laughs> จะกินอะไรนะ <laughs> นะ ชาเย็นถึงใจมากครับ ชาใต้ครับทุกคน ลูกสาวผมหายไปแป๊บเดียวกลับมากับพร้อมเคสโทรศัพท์นะฮะ โดนตกจนได้เลยฮะ นี่ ชอบใจมากครับ เสร็จแล้วเราก็เดินโซนในของจตุจักรครับทุกคน โซนนี้เป็นโซนของฝากครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะนำไปฝากนะฮะ หรือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเดิน อ้อ ผมลืม ลืมบอกไปนะครับ คือไปแล้วแทบจะ เอ่อ เราใช้ภาษาไทยแทบไม่ได้แล้วฮะ ใช้เป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษแทนนะ <laughs> คือนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากครับทุกคน ดูโซนนี้โหอลังการมาก และนี่ครับของจิ๋ว ตัวแสบของผมไม่ใช่แค่เดินเข้าไปหาครับ พุ่งตัวเข้าไปหาครับ ชอบมากกับของจิ๋วอะ ตรงนี้ครับเป็นสตรีทฟู้ดครับทุกคนดู โอ้โห มันอลังการมากอะ เมื่อก่อนไม่เป็นอย่างนี้ฮะ เมื่อก่อนเป็นแบบเพิงขายของนิดๆหน่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นสตรีทฟู้ดแบบเต็ม steam ครับทุกคน ดูจัดร้านหน้าร้านน่ากินมากครับทุกคนดูสิครับ อื้อหือ และนี่ครับ น่ากินอย่างเดียวไม่พอลีลาต้องเด็ดด้วยครับทุกคนดู นี่ เสิร์ฟไอศครีมแบบโยนนะ นี่ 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 มีลูกเล่น มีลูกเล่น อ่า ป๊อก นี่ ลงพอดี คือเรียกความตื่นตาตื่นใจได้แหละครับ ถัดจากโซนของกินนะครับทุกคนมาโซนนี้ครับ คือเป็นโซนงานคราฟต์ งานศิลปะ งานแบบ งาน งาน handmade อะครับทุกคนสวยงามมากครับ คือเข้ามาโซนนี้คือแบบใครที่ชอบงานอาร์ตนะ บอกเลยโซนนี้มัดใจได้เลยครับ นี่คือก้อนหินครับที่เขานำมาขัดและนำมาถัก กลายเป็น เป็นสร้อย เป็นแหวน เป็นต่างหู สวยงามมากครับทุกคน คือเดี๋ยวนี้งานศิลปะมันได้รับอิทธิพลมาจากหลายๆ หลายๆแบบหลายๆอารยธรรมครับ งานศิลปะเลยกลายเป็นแบบโอ้โหน่าตื่นตามากครับ ดูลายผ้าครับทุกคน ลายผ้าก็สวยงามมากนะ ผสมผสานกันไปครับ สวยๆ คือชอบมากครับ อืม คือตื่นตาครับ ตื่นตา คือไปเดินจตุจักรเนี่ยจะให้มองเป็นไปเสพอาร์ตก็ได้ และจุดนี้ครับเมื่อก่อนใครนัดเจอกันต้องนัดเจอกันที่หอนาฬิกาครับ อยู่ใจกลางของจตุจักรครับ เดินไปเดินมากินอีกแล้ว <laughs> เราวาร์ปเข้ามาในเป็นมิสจตุจักรชั้นสองครับทุกคน คือมีลูกมีหลานนะ วาร์ปเข้าไปหลุดเข้าไปนี่ออกยากมากฮะ ดูเจ้าหนูของผมสิ คือ Baby Three เวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันสอง เขามองมานานมากแล้ว แล้วก็อยากได้มากแล้วครับทุกคนนะ คือเดินเดินดูไม่ว่าจะร้านไหนนะ พุ่งตัวเข้าไปหา Baby Three ก่อนเลยครับ อาร์ตทอยชั้นนี้คือแบบทั้งชั้นน่ะ แสนตัวผมว่าน้อยไปอ่ะ ดู ดูสมัยแบบตั้งแต่เก่าเก็บหรือว่าเพิ่ง หรือสมัยปัจจุบันมีหมดครับทุกคน นี่จตุจักรที่เปลี่ยนไปคือมันมีครบทุกอย่างฮะ ดูครับ เมื่อก่อนเมื่อสิบกว่าปีก่อนนี่เราไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้ในจตุจักรนะครับ ปัจจุบันนี้คือแบบอื้อหืออลังการมากครับทุกคน นี่ Crybaby ฮะ คือ Pop Mart ไม่มีแต่ที่นี้มีครับทุกคนดู น้องบูก็มาฮะ นี่ มีหมดทุกตัวครับ นี่ดูครับ ทั้ง เอ่อ Secret ไม่ Secret ตัว Limited มีหมดทุกอย่างครับทุกคน แต่ส่วนมากนะจะเป็น รี resale นะฮะ แล้วก็เป็นเช็คการ์ดแล้วนะครับ เพราะว่าให้ความมั่นใจว่าอยากได้ตัวไหนก็เอาไปเลยไม่ต้องจุ่ม แบบจุ่มก็มี แบบจุ่มก็มีก็เสี่ยงดวงกันไปครับ นี่ มอลลี่ น่ารักวะ และนี่ครับ เจ้าแสบของผมเดินมาเจอนี่จะยกบล็อกซะแล้ว <laughs> แปดกล่อง สามพัน บาทนี่จะเอาให้ได้สังงั้น และนี่ครับตัว Secret ของ Baby Three ครับ เป็นตัวมังกรเวอร์ชันสองฮะ เอ่อ ขายอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ครับ สรุปแล้วคือไม่ได้นะ ผมออกมาโดยไม่ ไม่ต้องจ่ายเงินได้นะทุกคนดูสิ <laughs> แต่มีเซอร์ไพรส์ครับ ที่ไม่ซื้อตรงนั้น เพราะเรามีเซอร์ไพรส์ไว้ให้ลูกสาวอยู่แล้ว เห็น เห็นกล่อง เห็นกล่องนี้นี่ครับ อยู่ในท้องของผมแล้ว ผมสั่งไว้ให้ก่อนหน้านี้เลยครับ และนี่คือ Baby Three เวอร์ชันสองครับ ตอนที่ถ่ายเนี่ย Baby Three เวอร์ชันสอง เลิกผลิตไปแล้วครับทุกคน ราคาเด้งขึ้นมาแล้วนะ <laughs> ดูครับ ดูหน้าตา นี่ ดูครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวอะไร Secret หรือเปล่า Secret หรือเปล่า อืม ไม่ใช่ Secret ครับ แต่เป็นตัวสีส้มตากลิ้ง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย นี่ <laughs> ดูฮะ กลิ้งได้ทั้งสองตานะครับทุกคนดู นี่ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดคอมเมนต์ให้พวกเราด้วยนะครับ ถูกใจเลย ถูกใจเลย นี่ อ่ะ ลูบกันไป ลูบตาจน จนตาหลุดอะ <laughs> นี่ดูการ์ดครับ นี่ได้ตัวนี้ครับทุกคน เวอร์ชันสองนี่มี Secret สองตัวนะฮะ มีเจ้ากบแล้วก็เป็นมังกร และนี่คือ Secret ของน้องอนาครับ นี่